สวัสดีจ้าทุกคนมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับปุ้มปุ้ยชาแนลมาเป็นคนดังคือเก่าละจ้าดังไฟนะจ้าดังไฟถ่านอีแม่คือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดกับข้าวอีสานคือเก่าอันดับแรกก็ดังไฟก่อนในระหว่างที่เราดังไฟอยู่นี่นะคะปุ้ยก็สิเอาของไปล้างเนาะทุกคนอาจเอ่อปุ้ยอาจสิบ่ได้ล้างของให้ทุกคนเห็นเนาะเพราะว่าปุ้ยมาเฮ็ดกับข้าวหน้าบ้านปุ้ยก็บ่ได้ถือกล้องเข้าไปนำแต่ว่าของทุกอย่างก็คือต้องล้างนะคะทุกคนของทุกอย่างก็คือต้องล้างนะคะปุ้ยก็ล้างขยำเกลืออีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะปุ้ยก็จั่งเอาออกมาข้างนอกค่ะแต่ว่าเมื่อกี้ใส่ตะไคร้นะคะใส่ตะไคร้ใส่เกลือใส่ปีกแมงเม่าลงไปในน้ำต้มเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือรสดีนะคะใส่ลงไปละจ้ะอันนี้ปลาที่เราซื้อมาเนาะจ้ะเนาะให้ทางร้านเพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อยนะคะให้ทางร้านเพิ่นแล่ให้ให้เฮ็ดมาเรียบร้อยเราก็เอามาล้างขยำน้ำเกลือเนาะปุ้ยอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะอันนี้คือแล่เสร็จแล้วแล้วก็เอาหม้อร้อนพอดีนะจ๊ะหม้อมันร้อนพอดีเราก็เอาปลานี่ลงไปนะคะปุ้ยสิซอยปลานะคะบอกเลยว่าสิซอยปลากินอยากกินนะจ๊ะอันนี้คือหม้อร้อนแล้วใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วเราก็เริ่มเอาปลาลงไปแล้วนะคะแล้วเราก็มาเตรียมผักเนาะจ้ะเนาะเตรียมผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะมีผักชีเนาะมีผักชีปุ้ยสิตัดรากมันไปใส่จักหน่อย <laughs> อยู่สองต้นก็เลยตัดเอาไปใส่แล้วก็มาหั่นผักเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อยเนาะจ้ะโอ้ยก่อสร้างข้างๆเพิ่นก็เคาะปงปังปงปังอยู่เดะพี่น้องแต่ว่าปุ้ยน่ะปิดเสียงเอาเนาะปุ้ยก็มาพากย์เสียงในห้องเอาอันนี้ผักชีแล้วเราก็มาต้นหอมนะคะวันนี้ต้นหอมมีหลายต้นนะจ๊ะบ่ได้มีต้นเดียวกำพร้าละเด้อเธอฉันไปตลาดมา <laughs> มื้อนั้นก็วันต้นหอมกันกำพร้าต้นเดียวอันนี้ใบเลื่อยนะคะเราก็มาหั่นเตรียมไว้ละจ้ะผู้ใดอั่นมักหั่นต้นหอมน้อยๆเราก็หั่นน้อยๆผู้ใดมักหั่นตอนใหญ่แหน่ก็ประมาณเซนหนึ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะแล้วแต่ความมักไผมันเนาะก็จะมีหอมแดงก็ซอยๆๆๆไปละค่ะเฮ็ดแข่งกับเวลานะคะเดี๋ยวมันไม่ทันแสงว่าซั้นเลิกงานห้าโมงปุ้ยก็มาสปีดเลยนะคะมาสปีดความพร้อมปุ้ยก็เลยบ่ได้ถ่ายแบบทุกขั้นตอนให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่าปุ้ยเลิกงานก็ห้าโมงแล้วเดี๋ยวมาเฮ็ดกับข้าวหน้าบ้านเดี๋ยวมันแสงบ่พอนะคะปุ้ยก็เลยต้องฟ้าวรวบรัดตัดตอนเนาะก็ทุกคนอาจจะเห็นนั่นล่ะจ้ะก็รวบรัดตัดตอนอันนี้คือหม้อต้มบางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่เนาะหอมกับกระเทียมแต่ปุ้ยก็ใส่แหน่จักหน่อยแล้วก็มาหั่นกระเทียมต่อนะคะกระเทียมนี่เป็นกระเทียมจีนนะคะกระเทียมกลีบใหญ่นะคะมันหั่นง่ายปุ้ยว่าก็ใส่บักพริกนำแหน่จักหน่อยสิมีสีสันเนาะค่ะเนาะซอยปลามันต้องออกรสจัดจ้านแหน่จักหน่อยปุ้ยก็หั่นหั่นหั่นไปเออ ก็มีสะระแหน่นะคะ มีสะระแหน่ มีอั่นใบโหระพากินกับเนาะจ้ะ แล้วก็มีพริกสดไว้โรยหน้าจักหน่อยหนึ่ง อันนี้คือปลาที่เพิ่นแล่ให้แล้วนะคะ ไปสั่งแม่ค้าว่าแล่ว่าซั้น เออ แม่ค้าก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ ปลาก็โตบ่ใหญ่ดอกจ้ะ ก็มีแต่โตส่ำนี้ อันนี้คือปลา ซี พี นะคะ ปลา ซี พี ปลาเลี้ยงนี่ล่ะจ้ะ ปุ้ยก็สิเอามาซอยเป็นตอนพอดีค่ะ ผู้ใดมักหนาก็หนานะ แต่ปุ้ยว่าส่ำนี้แหละพอดีลวก ลวกกำลังสุกเนาะ กำลังแบบบ่อันนั้นแรง เนี่ย ปุ้ยก็สิหั่นหั่นหั่นไป หั่นไปจนกว่าเพิ่นสิแล้วล่ะจ้ะ หั่นไปจนเบิดเนาะ โอ้ ไปตลาดก็คนหลายหลายหญิง อู้ ปานนั้นละว่าอั่นของแพง แต่คนก็ยังไปซื้อของอยู่ เต็มไปเบิดคนน่ะ โอ้ย นี่ล่ะจ้ะ ปุ้ยก็สิหั่นไปเรื่อยๆเนาะ ขอเวลาหั่นปลาแป๊บ อ่า กลับมาก็หั่นแล้วพอดีนะคะ ก้างก็เอาออกนะคะ เวลากินมันสิได้กินง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ปุ้ยก็สิหั่นตอนใหญ่ตอนน้อย แต่ก็บ่หนาบ่บางแรงนะคะ อันนี้คือซอยปลาแถว เอ่อ รูปแม่น้ำโขงนะคะ ปุ้ยก็บ่แน่ใจว่าอยู่หม้องอื่นเขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่อั่นบ้านปุ้ยเขาเจ้าเอิ้นซอยปลา ก็คือเอามาซอยนี่ล่ะจ้ะ ซอยเป็นตอนเป็นตอนนี่ล่ะจ้ะ อันนี้คือซอยปลานะคะ อันนี้ก็คือแล้วแล้วนะคะ แล้วแล้วบัดนี้ปุ้ยก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ เกลือแล้วก็บักนาวนะคะ เกลือแล้วก็บักนาวใส่ บีบบักนาวใส่จักเฟียงสองเฟียงนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เอามาคุเลคุเลคุเลให้มันเข้ากันนะคะ บีบบักนาวใส่ แต่ว่าบางบางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่นะคะ บางคนเขาเจ้าก็บ่ใส่ แต่ว่าปุ้ยว่าใส่แล้วก็มา ไอ้ มันสิเฮ็ดให้เนื้อปลามันแข็งอะจ้ะ อร่อยด้วย นุ่ม ปุ้ยลองเฮ็ดเบิ่งหลายหลายวิธีแล้ว บางคนก็สิใส่บักม่วงนะคะ อืม ปุ้ยก็สิขยำขยำให้ ให้เกลือให้บักนาวมันซึมเข้าไปในเนื้อปลาเนาะค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือขยำเสร็จแล้วเราก็จะเอามาลวกน้ำนะคะ อันนี้คือขั้นตอนลวกให้เขาสุกนะคะ บางคนมักสุกก็แบบสุกเลยเด้อค่ะ บางคนแบบมักบ่สุกปานใดคือปุ้ยนี่ก็เอาพอเหิมๆนะคะ <laughs> ทุกคนรู้จักบ่เหิมๆจ้ะ ก็สิเนี่ยค่ะ น้ำเดือดๆแล้วเราก็เอาน้ำร้อนในหม้อที่เราต้มน้ำร้อนนี่ล่ะจ้ะ เอาลงไปคุเล่คุเล่ให้เพิ่นนั่นสุกทั่วถึงกันเนาะ นี่ อย่างน้อยก็ให้มันทั่วถึงนะคะ ใส่ไปพอประมาณล่ะค่ะ เราก็เอาน้ำนี่ถิ้มนะคะ เราก็บ่เอานะคะ เราก็บ่เอา เราก็สิไปปรุงเครื่อง ไปก็ฟังเสียงอั่นก่อสร้างเคาะอั่นตอกตะปูปกปกปกอยู่ดอกจ้า ได้บรรยากาศเนาะจ้า มาเฮ็ดข้างนอกก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ก็คือแล้วแล้วนะคะ แล้วแล้วบัดนี้ปุ้ยก็สิมาปรุงไอ้น้ำลาบเพิ่น น้ำซอยเพิ่นเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายนะจ๊ะ ก็ใส่พริกป่น อันนี้คือปีกแมงเม่า <laughs> ผงนัวล่ะจ้ะ ใส่รสดีลงไป แล้วก็ใส่พริกป่น แล้วก็คุเล่คุเล่ให้เพิ่นเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วที่คั่วเองนะคะ พริกป่นก็ป่นเองเนาะ อันนี้คือเป็นข้าวคั่ว คั่วเองคือเก่าล่ะจ้ะ มันจั่งหอมปุ้ยว่าใส่บักนาวลงไปนำจักสองเฟียง ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายๆเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าปุ้ยว่ามันส้มอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราลวกไอ้ต้มปลาน่ะ ปุ้ยใส่มะขามเปียกนำ แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วทุกคนต้องชิมนะคะ เฮ็ดกับข้าวทุกคนต้องชิมเนาะ แซ่บแล้วก็คือใช้ได้ ปุ้ยก็สิชิมเบิ่งคือกันล่ะว่ามันแซ่บบ่ แต่ว่าเฮ็ดเองก็สิแซ่บเองคือเก่าล่ะจ้ะ <laughs> มีผู้ใดเฮ็ดเองแล้วว่าบ่แซ่บแหน่พี่น้อง อันนี้ก็คือ อั่น เอาปลาลงไปนะคะ ปลาที่เราลวกไว้เอาลงไปเลยเนาะ แล้วเราก็คนให้เพิ่นเข้ากัน ตามสุดท้ายก็คือตามด้วยกระเทียมหอมแดงที่เราซอยไว้นะคะ พริกลงไปค่ะที่เราซอยไว้ แล้วก็ต้นหอมผักชีก็เอาไว้ในเด้อจ้า เอาไว้ในจักหน่อย เอาไว้ไปใส่ต้มปลาเราเนาะ เราก็ใส่สะระแหน่ ใส่พริกโดดลงไปนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือว่าเราชิมแล้วว่ามัน มันถูกปากเราแล้วเนาะ รสชาติใช้ได้แล้ว เราก็เอาปลาลง แล้วก็เราก็ตามด้วยเครื่องที่เราเตรียมไว้เนาะ ก็สิสะระแหน่แล้วก็คนคนคนให้เพิ่นเข้ากันจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าคนนานบ่ได้นะคะ ปลาเพิ่นสิมุ่น ต้องคนเบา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 มือนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว เตรียมจานเลยค่ะทีนี้เนาะ ปุ้ยใส่พริกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเบิ่งมันเป็นตาจืด สีจืดๆเนาะค่ะ ก็เลยใส่ให้มันจัดจ้านอีกนิดนึง อ่า เสร็จเรียบร้อย เตรียมจานได้เลยค่ะบัดนี้ ตักใส่พร้อมกินนะคะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยตัวหญิง กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเด้อจ้าเด้อ เป็นกับข้าวอีสานแถวโซนแม่น้ำโขงอิหยังประมาณนี้ล่ะจ้ะ แถวแม่น้ำ แถวใกล้แม่น้ำแม่หยังเพิ่นก็สิเฮ็ดกินแบบนี้เนาะ มีตั้งหลายเมนูล่ะจ้ะ แต่ปุ้ยเฮ็ดบ่เป็น มี มีหลายเมนูแรง มีอั่น ไอ้ลาบปลา ลาบปลาตอง หรือว่าลาบปลากายบ้านเรา เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวปุ้ยสิลองเฮ็ดให้เบิ่ง แต่มื้อนี้กินซอยปลานี่ไปก่อน <laughs> พวกลาบปลา พวกแบบกับข้าวอีสานนี่ต้องไปให้แม่เฮ็ดนะคะ แม่นี่เซียนแรง แม่นี่เซียนแรง โอ๊ย เบิ่งแขนฉัน แขนฉันนั่นไปเบียดกับอั่นกำแพงห้อง กำแพงอั่นตึกแหม ขาวเลยลืมเบิ่งเว้ย อันนี้ก็คือแล้วแล้วนะคะ อันนี้ก็คือซอยปลานะคะ ซอยปลานะคะ มันก็บ่คือซอยจุ๊ปานใดล่ะเนาะ อันนี้คือซอยปลา อืม เสร็จแล้ว แล้วแล้วบัดนี้เราก็สิไปเบิ่งหม้อต้มนะคะหญิง ไปเบิ่งหม้อต้มว่ามันกินได้ยังเนาะ เราก็สิมาปรุงหม้อต้มต่อ หม้อต้มนี่ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ เราก็ปรุงใส่เรียบร้อยตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะ ก็อาจสิชิมเบิ่งว่าเพิ่นขาดหยังเนาะ ก็ขาดหยังก็เติมลงไป อันนี้ปุ้ยขาดน้ำปลา ปุ้ยก็เติมน้ำปลาลงไป ทุกอย่างเป็นว่าอันเรียบร้อย เราก็ใส่ต้นหอมผักชีที่เราเหลือไว้น้อยนึงนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปหม้อเดือดๆ โอ้ย เตาถ่านอีแม่นี่สุดยอดอีหลี เฮ็ดกับข้าวสองอย่างได้เสยแหม โอ้ย กลับไปรอบหน้าสิได้เอามาหลายๆอยู่ แต่ก็ย้านตำรวจร้าย <laughs> ก็ตักแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมกินเนาะจ้ะเนาะ อั่น เฮ็ดแล้วก็หิวโลดตั่วจ้ะ เฮ็ดแล้วก็มืดพอดีนะคะ เฮ็ดแล้วก็กินข้าวได้เลยเนาะ กับข้าวเย็น กับข้าวก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ามื้อนี้ ก็มีแต่ต้มปลากับซอยปลานี่ล่ะจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน จั่งใดปุ้ยก็ขอตัวไปกินข้าวแลงก่อนเนาะจ้า มาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย